ขอบคุณค่ะเดา
เบิ้ง
คารู้จังสีเดาเบิดขึ้นเด้อขอบคุณหลายๆครับตอนนี้มีมาเนาะ
เดี๋ยว โอ้ยเนาะ
เมื่อนี้สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณค่ะ
เออ มือวานแล้วแม่นไหมล่ะ
แอน
มื่อนี้ย้อนหลัง ไป
Happy ละ Happy birthday Happy ละ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy
คือป้อนขาพันกันเถอะแม่
birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to
อีกรอบ
Happy ละ Happy birthday Happy ละ Happy birthday Happy birthday
to you
Happy birthday Happy birthday to you
มาเด้อเค้กเด้อ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to
จวดจวดจวด อีกรอบหนึ่ง
you
Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you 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 Happy birthday to you
Happy ละ Happy birthday เราเหลืออีกเหลืออีกก้อนหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday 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 to you Happy ละ Happy birthday เรา Happy ละ Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนาสิ่งใดใดให้ได้ไว้ให้ได้ให้ได้ทุกหายแม่นยามนี้โชคดีเราบ่มีโศกหายให้โชคดีเราบ่มีโศกหายอายุไหลลาย วันนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องบิ๋วพรประภาสมสุขนะครับก็ขอมีความสุขมากก็แล้วกันครับคิดเงินขอได้เงินครับคิดทองขอได้ทองนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการลำลำเรื่อยๆคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังความปรารถนาครับ ต่อไปให้ไอ้บูธไหวพร
ฮะ เอาอาจารย์ลุกก่อน หามึงลุกก่อน
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับขอบคุณ เค้กทุกปอนด์นะครับผมขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับ
พีด
เออ
เอาคือดีแท้
ลา
คิดหอดพ่อแท้
มันเกิดเบื้องตี
เอา วันเกิดหนู
เอากองออกก่อน
วันเกิดหนูนี่แหละแม่
คือเป็นหอนหอนหนาวะ
ไอ้บูธจะเอาใกล้บิวหลาย
เป็นหยัง
ข้างแล้วสีเปีย
ว้ายแล้วเบิ่งเล่าเสียมา 20,000
มึงจะบอกแห้ง ร้านเดียวกัน
เปื่อยเบิร์ดทุกคน
มื้อนี้ วันเกิดยีหลา สาธุ ซ้ำนี่แหละ
เอาอวยพรแน่
โอ้ยพอนเอาให้ลำลำรวยๆเด้อันดับแรก สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิ่งแย่งจากของ
เอาโอ้ยกูเลยบ่ซึ้งเนาะ ดนตรีคือคนตายนี่ด้วยบางหันนี่ก็ได้
มึงอย่าจม มาแล้วนี่เอา Happy Birthday นะครับสุขสันต์วันเกิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆรวยในหน้าที่การงานรวยด้วยทรัพย์สิน ให้เป็นคนดีของพ่อของแม่เป็นคนดีของพี่น้องแฟนเพลงให้พี่น้องฮักหลายๆ
โอ้ยกูคือให้ง่ายเทบุแม่มึงเอ้ย
ที่มาให้หยัง เอา มีสำนีแหละสิมอบให้บ่ได้มีหยังมากมายมื้อนี้จัดด้วยความฮักความแพง อยากจัดให้อยากเฮ็ดให้ ทีมงานสร้างเราสุภทุกคนหลายผู้หลายคน
มื้อนี้ก็
มอบให้
ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณไอ้แฮกแล้วก็ทีมงานนักดนตรีอ้ายมีผัวแล้วค่ะขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งคน บ่ได้มาแต่ว่า โทรศัพท์มาเอาถือไว้ มา
เรื่องแหม
ใช่ใช่ไหม
พ่อ
พ่อคือพ่อมา
สวัสดีหนูโอ้ยพ่อเสียใจแฮงพ่อฉีดวัคซีนแหม พ่อก็นึกเสียใจอยู่เด้ว่าลูกมาฮอดสีคิวพ่อบ่ได้ไปหา วันนี้พ่อให้ไปคุยไปแทนเด้อ
คิดออด
ฮักคือเก่า
อยากให้มาเบื่อทุกคนแต่ว่ามันปุบปับ มันปุบปับแห้งค่ะก็แล้วก็ บ่คิดว่าไอ้บูเสียให้คักปานนี้
ไว้พรให้ลูกให้เต้าเนี่ยเท่า
ให้ลูกมีความสุขหลายๆยังฮักคือเก่าครอบครัวเฮา ขอบคุณหลายๆที่แบบว่าคอยอยู่เคียงข้างคอยแบบว่า support พ่อมาตลอด ให้มีความสุขในวันเกิดเจ้าเด้อ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่นบ่ได้มาแต่ก็มาด้วยเสียง เสียงนี่กั้นออกจากความรู้สึก
ที่แรกนะคะว่าสิจัดอันกินเขาเอิ้นไอทีมงานมากินเขาน้ำกันไล่สดแค่ ผ่านโทรศัพท์บอกกับพี่น้องได้ซื้อนะคะแต่ว่าไอ้บูดบอกว่า จัดเลย เดี๋ยว พี่สิจัดให้เดี๋ยวพี่สิเฮ็ดให้พี่เมฆก็ติดงานค่ะกะล่าหาคนแทนแล้วก็ มาซอยมานี่ทีมงานนักดนตรีพี่แฮกกะล่างานล้านมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องมาร์ครถตู้นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่แอปเปิลนะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานผู้ไทยสตูดิโอค่ะขอบคุณหลายๆโทรไปถามว่า ว่างบ่ค่ะพี่เต้ว่างงานหยังวันเกิดไป บอหูว่าเฮาสิให้จักบาท
อะไรนะ
เฮาให้ 15 บาทเลย
มีหนึ่งคน เอามารวม Happy Birthday ครับอีกหนึ่งคนครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เจซี่
เรียนเชิญเลยครับ อีกหนึ่งท่านครับมาร่วม Happy Birthday นะครับ ยี่ไสล่ะ อยู่ใส่นอเนาะ
เอาคือตัว
โอ้ยตัวหน้าตัวหลังเอาเป่าเค้กซะ
ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณ
มันสีละลายแล้วล่ะเอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
แม่ๆ ที่อยู่ด้านหน้าเวทีทุกท่านนะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณแม่พี่บูดน้ำนะคะเป็นทุกอย่างให้เป็นสถานที่ให้ขอบคุณผจกน้ำเด้อขออนุญาตเป่าเค้กก่อนนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งขอบคุณพี่น้องที่เบิ้งในไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาร่วม
ค่ะ
Happy Birthday ครับสุขสันต์วันเกิดน้องบิ๋วพรประภาครับเอา เป่าเค้กลาบัดเนี่ยอ้าวสมมุ่งมา่ปรารถนาสู่สิ่งสู่อย่างนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทีมงานสุภูทุกคนเด้อมาให้กำลังใจครับมามอบความ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
หักความแพง ขอบคุณมากๆครับเอามีรางวัลนำใจนะครับจาก หลายๆบ้านนะครับมอบให้น้องบิวนำนะครับเรียนเชิญนะครับผม
บ่ตอบแชทหนูเลยค่ะตั้งแต่หมู่บ้านนี่
อีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญที่สุดครับ จากป้าป๋าครับ นรากรครับ
คือบ่ตอบแชท
มันเป็นแผนการได้นี่
โอ้ยพ่อก็ได้
ตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องมาให้ได้ฉีดวัคซีนไข้อยู่ได้นี่ แต่ก็ตั้งใจต้องมาเพราะว่า น้องบิวนี่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ ผมฮักหลายครับน้องคอย support ผมตลอด บ่ว่าสิเป็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังก็คือคอยอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจแล้วก็ support ผมตลอดครับผมเพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญของน้องผมบ่มาบ่ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณป้าป๋าครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่ง ของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่
บ่ตอบแชทหนูบอกอยู่เด้ แม่เป็นหยังพอคือบ่ตอบแชทหนู
อันนี้อีกหนึ่งกำลังใจครับจาก บ้านรักป้าป๋านรากรครับ
ขอบคุณค่ะ
NRK ครับ
ตัวคักตัวแน่เนาะ อย่าเกิดอีกเด้ออย่าจัดอีกเด้อว่าไปเลยเด้ โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอา อีกหนึ่งกำลังใจครับจากบ้านหลายๆบ้านครับมาเด้อนะครับมาแนะนำใจครับมอบให้กับน้องบิวนะครับ
เบิ่งแม่เตรียมงานหนาแหล่เบิดพ่อบ่มาเลยพ่อเป็นไข่เนาะ
เขานัดกันไว้แล้ว <laughs> มาเลยนะครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณ มาลัยนะคะบ้านรักป้าป๋านรากรนะคะขอบคุณหลายๆนะคะ พ่อ
อัน
โอ้ยเนาะ
นี้จากบ้านคู่นราบูธครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา
บ้านพ่อกับแม่เนาะ
อันนี้ JKP Mansion ครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ไสอีกเนาะกำลัง มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จาก ผู้ไทยสตูดิโอคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เต้พี่บอยและทีมงานนะคะ
ั บ มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอายังเหลืออีกนะครับยังเหลืออีกหนึ่งบ้านนะครับบ้าน JKP Official นะครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะบ้าน JKP Official นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ข่อยคือเตี่ยก็สั่น
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณความมาคุ้มแพงครับที่มอบให้ นะครับ โอ้อันนี้ของบูธบอก ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะ กอดแห้งก็ได้กอดเนี่ย
อย่าเฝ้ากอด
กอดก่อน
ฮะ
กอดหมดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
มีความสุขหลายๆอีหล่ะ นั่นล่ะ
ขอบคุณพ่อท็อปนะคะปวดแขนวะ ร้องเพลงได้บ่
เอาลองเพลงจัก 2-3 เพลงเนี่ยเช่าเรียนทออาจารย์ก็ได้
เห็นว่ากูให้กันเล่นอยู่หัน
กลัวแม่หนังโป้ด้วยเนี่ย
เห็นพ่อกับแม่กูอยู่ใกล้กันบ่ได้ เฮ็ดบิวว่าสัน
ยังแต่สิถอดผ้าใส่กันเลยนะ
โอเคค่ะพ่อ อย่าเอาไม้กับหนูถอหนูเป็นใคร
ขอไมค์หน่อยครับ
ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านนะคะที่ โอนมาไล่มาให้นะคะหลายคนแห้งขอต้องขอโทษทีบ่ได้เอ่ยซื้อน้ำนะคะแล้วก็ ที่โอนมากับพี่บูธ
Official ครับจาก บ้าน Official นะครับเพิ่มเติมมานะครับขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่นะครับพี่เก๋โคราชนะครับมอบให้กับศิลปินนะครับทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเขาสิแจกแจงกันไปเนาะนะครับ
แอดมินบ้านพ่อก็เก่ง
เก่งคัก
เก่งคัก
เก่งบ่เอา